สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเปลี่ยนวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ ให้กับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Brother นะครับ ตัวนี้เป็น Brother นะครับ HL นะครับ 1110 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ นะอยู่ 2 ส่วนนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับนะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหรือฟ้องลักษณะแบบนี้แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ โทนเนอร์หรือไม่ก็ดรัมแล้วนะครับ นะวิธีการนะครับ พอเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านก็เตรียมหมึกนะเตรียมหมึกใหม่นะครับ นะจากนั้นถ้าเปิดอยู่อย่างนี้ปิดลงนะครับ ยกฝาขึ้น นะด้านในนะครับจะมีลักษณะเป็นสีเขียวๆอยู่นะครับ เป็นสีเขียวๆลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราใช้มือนะครับ ดึงขึ้นเลย ลักษณะอย่างนี้นะครับ นะดึงลักษณะอย่างนี้นะครับขึ้นมา ปั๊บนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น2ส่วนนะครับ นะก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องกดปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ กดปึ๊บขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็น หมึกนะครับหรือโทนเนอร์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะ ใช้ได้ประมาณ 1,000 แผ่นนะครับโทนเนอร์ 1 ตลับนะครับ อันนี้อยู่ที่หน้าทดสอบ 5% นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าดรัมนะครับ หรือลูกดรัมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนอยู่ที่ 10,000 แผ่นนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ รอบนี้ผมจะเปลี่ยนทั้ง2ตัวนะครับ เพราะนั้น ตัวนี้ผม นะอันนี้ถ้าหมึกหมดก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนเฉพาะตัวนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ 10 รอบนะครับ ถึงจะเปลี่ยนชุดดรัมตัวนี้โอเคนะครับอ่ะผมเอาออกแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นดรัมใหม่นะครับ ตัวดรัมเนี่ยครับเป็นเบอร์ DR 1000นะครับ DR 1000นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เมื่อได้มานะครับ กรณีไหนบ้างนะครับที่ควรจะเปลี่ยนดรัมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ เป็นเส้นเป็นรอย นะครับ แต่ถ้ามีหมึกใหม่อยู่ก็ อาจจะเปลี่ยนหมึกก่อนนะครับนะถ้าได้ดรัมใหม่มาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวป้องกันนะครับด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว ต้องฉีกออกนะครับ ตัวดรัมเนี่ยนะครับ ห้ามเป็นรอยนะครับ ขออนุญาตวางนะจ๊ะ โอเค ออฟอัพไม่มีไว้ให้ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ด้านบนนี้จะปลอดภัยนะครับนะผมตัดเลยดีกว่า โอเคนะครับนะฮะเวลาเอาออกนะครับระวังเป็นรอยนะครับตัวที่ต้องดูแลเป็นพิเศษคือตัวนี้ครับตัวแววๆนั่นแหละครับนะฮะตัวดำนะครับค่อยๆดึงออกปึ๊บนะครับโอเคเตรียมเอาไว้ก่อน นะฮะ โอเคนะครับจากนั้นก็หมึกนะครับ เตรียมหมึก ก็เปิดหมึกออกนะครับ อันนี้เป็นตัวตลับหมึกนะครับ ก็จะมีซีลป้องกันนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ นะก็เปิดตรงนี้ออกนะครับ ปั๊บอย่างนี้นะครับ ได้มา2ส่วนแล้วนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ให้ท่านวางลงไปนะครับ ในช่องของมัน นะครับวางตรงๆนะครับ ปั๊บนะลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นกด ใช้2มือนะครับกดลงไป ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับ วางลงไปนะครับตรงๆนะครับ วางลงไปตรงๆนะครับ จะตรงไหมจริงๆก็เอียงนิดนึงนะครับสังเกตดูจุดนี้นะครับให้มันเข้าร่องเนี่ย นะครับวางอะไรเงี้ย นะครับได้ตรงๆ นะครับ จากนั้นร่องหลังนะครับร่องหลังเนี่ย นะครับก็ให้เข้าช่องนี้ นะทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับแล้วมันลงไปลักษณะแบบนี้ เมื่อลงลักษณะนี้แล้วนะครับก็กดลงไป นะครับแบบนี้นะครับ กรณีไม่ลงนะครับกรณีไม่ลงนะครับรู้สึกแน่นนะครับ อย่าไปฝืนนะครับให้ท่านดึงกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ตรวจเช็คให้ดีก่อน นะตรวจเช็คให้ดีก่อน นะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ควรอยู่ในมุมนี้นะครับควรอยู่ในมุมเดิมของมันเนี่ยนะครับ นะควรอยู่ในมุมนี้นะครับตัวนี้จะใช้ในกรณีที่ปริ้นไม่คมชัดนะครับให้สไลด์ไปกลับนะครับ นะแล้วก็กลับมาในจุดเดิมนะครับ โอเคนะครับวางไปตรงๆนะตัวหลังติด ให้ลงในร่องนี้นะครับ วางลงไปแล้วก็กดปึ๊บนะ ปั๊บนะครับ ขั้นตอนนี้ตัวเครื่องก็จะวอร์มนะครับวอร์มหมึก นะครับก็คือจะเป็นการเกลี่ยหมึกนั่นเองนะครับ ผมไม่เปิดฝา ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับโทนเนอร์แล้วก็ดรัมนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนทั้งสองเลยนะครับให้กับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัว Brother HL 1110นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสองนะครับในกรณีที่หมึกหมดก็เปลี่ยนหมึกนะครับเพราะว่าดรัมเนี่ยจะมีอายุการใช้งานประมาณ10รอบ นะฮะ10 รอบต่อการเปลี่ยนหมึก นะครับ ต่อการเปลี่ยนดรัม1ครั้งนะครับโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็มีข้อสงสัยนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนแต่หมึกนะครับแต่ดรัมมันก็ถึงว่าเป็นวัสดุสิ้นเปลืองด้วยนะครับที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ